โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับขวัญใจ Roblox
หาคิวด้วยจ้า ขวัญใจ Roblox
วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Squid Game อีกแล้วบอกเลยว่าเราช่วงนี้เรา
อินอิน
อินกับ Squid Game นะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมแต่งตัวเป็นเพนกวินตัวเล็กตัวน้อยนะครับ
เหยียบเพนกวิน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 
เย้ย จี้จี้จี้ฟันเลยฟันฟันฟัน ชี่ชี่เอาไปเอาไปเอาไปป้าไปเข้าเร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยไอ้วงกลมเนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมอะ
เอาเลยเอาเลย เร็วเร็วเร็ว ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย
ทัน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  โอเค ออกได้ออกได้เลยออกได้เลย มามามา
นี่เกมอะไรใจ
Squid Game ไง
ไม่ใช่
เหมือนน่าจะรวมมั้ง
ทำไมใจใจต้องแบบขึ้นโกดหัวตรงหัวตลอดเลยอะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นตลอดอยู่แล้วอะเพราะ
แบบเพนกวินไม่พอใจแต่เพนกวินเอา
เอามีดมาด้วย
มีดไอ้นี่นะมีดมีดหั่นสเต็กนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหั่นสเต็กให้กินชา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 
เฮ้ยฟันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยใจใจเดินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
หั่นฟ้าฟ้า
แกฟันข้าไม่ได้หรอกข้าหนีทันอะเฮืออะเฮือเฮ้ยนี่มันมีให้เลือกแบบว่าเล่นต่อกับไม่เล่นต่อเลยเนี่ยอันนี้เหมือนจริงนะเนี่ยโอ้โหสมจริงมากเลยทุกคน
เอีย ใช่ อุ้ยเริ่มแล้ว
เราจะเล่นเกมอะไรกันครับทุกคน
อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เราจะได้เล่นเกมอะไรกันครับ
Square Guard Let's take a look at the pen this time
I have can you still come back
I hope you still come back alive this time อะไรอ่ะ อุ้ยใครเนี่ยอุ้ย Squid Game
อ๋อไม่ใช่เกมสมูหมูเนี่ย
A E I O U ขอเปิดเสียงมาหนึ่งได้ปะ
ได้ได้
มันจะมีเสียงไหมเนี่ย อ่ะ โอเค ชีเพียสเมตาหยุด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 โอ้ย
คนที่กระโดดเขาคือข้าวเหรออยากโดนยิงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็
เฮ้ยทำไมบางคนกระโดดไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
จี กระโดดได้ แต่ห้ามเดิน
เอาโกงนี่กระโดดได้ก็ไม่สมจริงเท่าไหร่ดิ
จีเพียสเมตาหยุด <coughs> คนที่สีแดงคือ
บั๊กเปล่าเนี่ยไอ้ที่กระโดดอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนอันนี้เหมือนเหมือนกับเขาแล้วเมื่อวานที่เราเล่นนะใจ
เอ้ยตายใจตาย
มาใจเนาะเพราะมันหันมาจริงนะ
ฟ้าใจตาย
มาใจก็มาดูป๊าเลยวันนี้ป๊าได้โชว์ของจริงแล้วเว้ย
เออเริ่มใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ป๊าดูดูป๊าลุ้นป๊าเฮ้ยป๊าหนึ่งเก้าศูนย์เดี๋ยวป๊าแทงหวยเลย
ไป ใจดูไว้อยู่โอ้ใจตายเร็วอ่ะฟ้าไม่อยากตายอ่ะ
โดดได้จริงเหรอ
บ้าลองโดดดิ
ก็โกะไม่เอาเดี๋ยวตาย
ลองโดดดิ
วู้ฮู้ อุ้ยทำไมผู้คุมตัวใหญ่กว่าเราเยอะเลยอะใจเฮ้ยกระโดดตายกระโดดได้เลย อะไรเนี่ย ลุ้นเพื่อนก่อนเชียร์เพื่อนก่อนเพื่อนมาให้ได้นะเพื่อนเพื่อน
เพื่อนตายหมดแล้วนะ
เพื่อนไม่
ผมมาเห็นเพนกวินมา
ทำไมใจถึงตายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะใจแทบไม่ได้โดนอะไรเลยอ่ะ
ใจประมาทอันนี้ไม่ได้ถือว่าใจได้ภาคภาคแทนบ้านใน แต่นี้ใหญ่เกินไป
เอางี้ได้ไหมป๊าเดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่อันนี้ดีใจยอมรับเลยว่าป๊าเก่ง
เฮ้ยไม่เอา
ออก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 
ไม่เอาไม่เอา ขอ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 
ออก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 งั้นเอางี้ดีใจให้ป๊าอีกตาโอเคไหม
ขอ ขอ อ่าโอเคถ้าตายแล้วก็เล่นใหม่
โอเค แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ตายก็เล่นใหม่เหมือนเดิมโอเคไหม
ก็ให้หมาโชว์นี่แบบ
ไม่
วันนี้ป้าคิวโชว์เทพ Roblox
ก็ให้เชิญทั้งคู่ดิ
ปกติป้าปาไม่ค่อยเทพด้วย Roblox อ่ะเพราะป้าไม่ค่อยเฮ้ยเอาแล้วแล้วไม่รู้จักใครด้วยยังไง
ไม่ อุ้ย
ยังไง
รอก่อน
แล้วป้าอยู่ไหนอ๋อแม่งไม่มี
ติดติดติด
เอาแล้วเอาแล้ว
กันในกันตะเก
เพลงมันเพลินดีนะเพลงเนี้ยเนาะ
กันกันตะเก
เฮ้ อันนี้ดีด้วยใจกระโดดได้เนี่ยอย่างเงี้ยเกมนี้เราไปด้วยกันได้เลย
กันกันนะกะ ฉันกันตะเก
วู้
ปะ
เท่าไหร่กี่คนอ่ะ
หนึ่ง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 
เอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาเอาปุ๊บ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 
ป้าห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่
ป้าสองคน
ฆ่ามัน
อะไรว่าสองคนเรียบร้อย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันแล้วออกยังไงล่ะมึงเปิดดิเปิด
เปิดไม่ได้แล้ว
ให้มันเปิด
เอ้า รอดได้ไงอ่ะมันหนึ่งคน
มันสองคนหรือเปล่าใช่เมื่อกี้
หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่สองคนแน่เลยเขาถึงไม่ออกไงแล้วดูตรงไหนหนึ่งสองเมื่อกี้ ดูยังไง อ๋อไม่ใจอันนี้มันแค่เข้าห้องได้ก็จบเลย ใช่ป่ะ
อ๋อเหรอ
เอาชิบังชิบูบู เย่ อ่า
โอ้มันเข้าไหนก็ได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเค ไม่งั้นมันยากนะจับมันยากไปจับมันยากไป
อ่า
ไหนปลาคิวชลอดนะอาเจ้อาเจ้หนึ่งศูนย์เก้าจะซื้อหวยเนี่ยใจ
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์จำไว้จำไว้
ตึงตึง
แล้วนี่ไม่มี speed ด้วยนะ
ขึ้นในกันตะเกป้าไป
ไป
ป้าต้องเข้าที่มันมีที่เท่านั้น
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆเร็ว
ป้าไปห้าเดี๋ยวมาเข้าได้ทัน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 โอ้โห
โดนไล่ฆ่า ร้อยเฮ้ยปาเทพว่ะเฮ้ยเกมปาเทพต้องยอมรับใจต้องให้ปาเล่นต่อจริง
อ่ะงั้นถ้าป้าตายเมื่อไหร่เริ่มใหม่โอเคไหม
อ่าอ่า
อ่าโอเค
โอเคดูดิโดนเขาจับกันยังไงโดนเขาจับ
เอื้อตาย
เฮ้ย เอามันสามรอบไม่ใช่เหรออ๋อเขารอบเฮ้ย
อ่านี่ไงนี่อ่ะใจร้อนเราอ่ะ
เฮ้ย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 
ฮะ
อันนี้คือฆ่ากันเองเปล่าใจ ใช่ไหมฆ่าใครก็ได้เปล่า
ยังยังใจเย็นอยู่ใจเย็นก่อน
ยังไง โอ้ตื่นเต้นผู้คุมก็ตัวใหญ่เกินเหยียบแม่งเลยเหยียบมันนี่แน่เหยียบหัวกู
เดี๋ยวมัน
เฮ้ยไปจะให้แบบเหยียบผู้คุมผู้คุมไม่โกรธด้วย
อุ้ยหกขา
คืออะไรแล้วเนี่ย
อ่ามันก็คือเหมือนจะต้องเดินไปพร้อมกันใช่ไหมเราก็ต้องทำภารกิจ
ไม่แต่ป่าป่าว่าเนี้ยมันไม่เหมือนอันอื่นอ่ะใจ เพราะอันนั้นยังไม่หมดเลยอ่ะ
ต้องตีเหรอตีป๊าป๊าต้องตี หนึ่งนาทีอะตีไหวปะล่ะ
คือนี่เหรอ
ใช่ต้องใช้อันนั้นอะ
แล้วตีไงอ่ะ
ก็ถือแล้วก็ฟาดหน้าจอธรรมดาต้องแต่ต้องโดนคนนะกดหน้าจอดิ
ไหนอ่ะ
ก็ต้องถือก่อนเอออย่างนั้นแหละแล้วก็ต้องไปตีคน
แต่ถ้าป๋าไม่โดนตีป๋าก็ชนะดิ ใช่ป่ะขอให้ป๋าไม่ตายก็พอป่ะ หรือไง
แล้วแต่อ่ะ
ฉันฉันหนีก่อนฉันเอาตัวรอด ฉันไม่สู้ใคร
มีคนจะตายแล้วมีคนจะตายแล้วจะดูก่อนว่าเขาสู้ยังไง
นี่ใจดูพระเอกสิ
ไม่ เขาเขาสู้กันอยู่อ่ะป๊าสู้กันอยู่นะ
แต่เพลงนั้นอะป๋าชอบมากนะเพลงที่มันเป็นเข้าประตูเนาะ
อือฮึ
โอ้คาให้หน้ามันเป็นเพลงแบบเด็กน่ารักน่ารักอะ
กันนะคุณนะแก กันนะรุนนะแก
เฮ้ยทำไมบางคนเขามีนี่ได้หรือมันต้องฆ่าวะใจถ้าไม่ฆ่าตกรอบอย่างนี้เปล่า
ไม่รู้ก็ลองตีไปก่อนป๊า
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปไม่โดนใครตีเขา
ป๊า
จะลุมป๋าหรือเปล่าเนี่ย
ใจว่าชัดเจน
ไอ้พวกบ้าไม่เหลือสี่คนเองใจไปชนะแน่นอนตอนนี้ไม่พวกแกจะฆ่าฉันเหรอไอออน ไม่ยอมให้แกฆ่าหรอกอย่าไปเป็นไงป๋าเร็วป๋าผิวผิวผิวยี่สิบสาม
ป้ามัน มันจะค่ะ ป้า ละ
เฮ้ย
ฟิวเลย
เฮ้ยมันตีป๋าได้ไงไม่โดนนะ
มันปิวมันปิวมันตมปิว
เฮ้ยชิบ
ป้า แต่เลือดป้ายังเหลืออยู่
เฮ้ย
ป้าจะตายแล้ว
ป๋าต้องสู้แล้วว่ะ
ป้าจะว่าป้าหนีก่อนเลย
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดหกห้าสี่
ทำไมพวกคนกระโดดได้มันโกงเหรอ
สาม สองหนึ่งหมดเวลา
เย้ โอ้โห เกือบไม่รอดใจเอ้ยทำไมป๋าเลือดลดน่ะ
เอาก็ป้าโดดในนั้นไง
ไม่แล้วเลือดไม่ขึ้นหรอเฮ้ยขึ้นให้หน่อยดิ
ค่อยๆขึ้นอยู่
ขึ้นหนีก่อนหนีก่อนทุกคนหนีก่อนอ้อยอย่าติดสิบ้าเฮือเฮือเฮือปีนก่อน เอายังไงปีนปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
คุณนายคุณจะแก
ปีนขึ้นไปคิวปีนขึ้นไปนี่เอาแล้ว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 
โอ้สะพานแก้วเฮ้ยป้ามันบอกมันบอกมันบอก
คืออะไรอ่ะ
มันบอกอยู่ว่าอันไหนคืออันไหนอะ ป้า
อุตส่าห์เทพตายซะง่ายเลยคืออะไรมันกระพริบใหม่เหรอ
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย คือมันจะเอากระพริบใช่ไหมใช่ไหมแล้วให้เราจำ
โอเคโอเคโอเคเอามา
โอเค
ยังไงออกไง
กดล็อบบี้อ่ะ
ยังไงล็อบบี้
แค่นี้กดไม่เป็นเลย
อันนี้เหรอ keep up เหรอ เฮ้ยเพราะมันปาเล่นต่อได้เหรอ
แล้วก็
อ๋อโอเคเฮ้ยแต่ปาชนะใจนะ ไม่ธรรมดา
ได้
โอเคมาอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง
แต่คราวนี้จะชนะฟ้าเอง ฟ้าเราจะเป็นพันธมิตรกันนะ
ได้ไปทำด้วยกันเราก็ตีคนอื่น แต่จริงเราหนีก็มันแล้วมันแล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
เข้ายังเข้ายัง
เฮ้ย เข้าแล้วเข้าแล้ว
เราออกมาได้ปะ
ออกได้
เมื่อกี้ป้าชนะใจใจนะจ๊ะเด็กๆทุกคนใจใจ
แต่คราวนี้จะจะชนะฟ้าเองนะจ๊ะ
ใช่อ่อนไม่อะป้าไม่ไม่อะไรป้าป้าเป็นสาย support ไงเล่น Free Fire ป้าก็ support เล่นเกมนี้ป้าจะสอนป้าจะทำให้ใจที่หนึ่งให้ได้เลยเงยเงยเงยเอ้า นั่นเขาเปิดพัดลมไงดูดิ
น้องไม่เกิดแล้ว
อืม
เก็บแล้ว อีกห้าสิบเก้าวิ
มามาดูกันว่า ตอนนี้เราป๊าป๊าจะสผลักดันหัวใจให้ได้ที่หนึ่งได้หรือไม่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 
ตึงมากทุกคน โอ้ยโชโช วันนี้ขวัญใจจะต้องได้เป็น
เดี๋ยวนะครับ ใจได้พูดกับคนดูบ้างไหมครับเนี่ยเด็กๆน้อย
ไม่พูดอะ
จริงเหรอ
ผมเป็นคน intro
เฮ้ยทำไมห้าเก้าห้าเก้าวิมนานจังอ่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ผมคือผู้ชนะทุกคนต้องมาอยู่ในวงกลมแล้วผลักดันผมออกไปให้ได้เฮือ
สู
เฮือ แต่เมื่อกี้มันไม่ใกล้กับป๋าเลยมันตีป๋าได้ไงป๋าว่ามันโกง
้ หัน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  น่ารักอะเพนกวินอะ
อืม น่าเตะมากเลยอะบอกเลย
มามาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
กวนเทพเอ้ยกวนเกิน
A E I O U A E I O U
มันจะเหมือนเดิมไหมคิดว่ามันคงเรียนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่เมื่อกี้เหลือแค่สี่คนป๊าป๊าน่าจะใจเย็นกว่านี้แต่ก็กวนช้าไงแล้วแบบบางทีจริงๆถ้าวันนั้นอ่ะใจใจน่าจะได้ป๊าป๊าโดดไม่ค่อยคล่องเข้าใจไหม
ป๋าก็ตามเพื่อนไปดิ โอเค
แต่ใจอ่อนได้ไงมันใจตายเร็ว
เงียบเงียบเงียบ
ใจได้พวกที่มันมีสายมันคืออะไรที่วิ่งแล้วมีสายอ่ะมันซื้อเหรอ
มันเหมือนมีตังค์แล้วมันก็ซื้ออ่ะ
อืม ทำไมห้องนี้ไม่มีใครห้าวกระโดดเลย
ไอแดงโดนแล้ว
มีคนโดนยิงด้วยเหรอ
ใช่
ใจแล้วไอ้เหลี่ยม
อุ้ยไอแดงแดงนี่โดนแล้วเนี่ย
ใจไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยมันเงาอะไรอ่ะ เห็นหน้าไอ้เงาเงาอยู่หน้าฟ้าหน้าใจใจ
ไม่เห็นอะ
เนี่ยเงาสี่เหลี่ยมเนี่ยดูดิ
จะอยู่ท้ายสุดเลย
เอาใจเดี๋ยวป๋ารอ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยรอเดี๋ยวเข้าคนสุดท้ายให้ใจจะได้เทพ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
หาโชว์ได้เหนือ ว้ายังรอ เฮ้ยยังไม่สุดท้ายเหรอ นี่ผมตั้งใจเข้าคนท้ายเลยนะไอ้โกโกวาไอ้โกโกวาโกโกวา
แต่โกโกวาหน้าเหมือนจริงอยู่นะ
เอออันนี้เหมือนเพราะว่าอันนี้เหมือน แล้วหันจริงด้วยดูดิ
ใช่
อันนี้เหมือนนะแต่ข้อที่ไม่เหมือนคือไอ้ตัวนี้ใหญ่เกินเนี่ย เนี่ยใหญ่เกิน
ทำไมใจตัวเตี้ยจัง มันก็ไม่มีคนแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เขาต้องให้หมดเวลาหรอก
ไอ้บอสก็ตัวใหญ่มากเลยป๊า
ฆ่าเลยปะล่ะฆ่าเลยปะล่ะ
ยังยัง
เราเก็บคนปะล่ะ เรามันร้ายจริงอ่ะ
ต่อไปคืออะไรอ่ะ
เออไอเมาส์หมุนไง
อ๋อ
บาบาชอบเพลงมากเพลงมันเพราะอ่ะเพลงมันแบบชิคชิคอ่ะ
ขึ้นจะได้กันได้แกเฮ้ยป๊าคนไทย
เพลงมันเหมาะกับแบบไอ้เนี่ย
เฮ้ยป๊าเจอคนไทยอ่ะ
เขาเรียก เพลงมันเหมาะกับเขาเรียกนะ ไปมาเที่ยวสวนสนุกอ่ะ
กันได้กันได้แก กันได้กันได้แก กันได้กันได้นะ
เพลงมันเหมาะกับไอ้เนี่ยแบบเที่ยวสวนสนุก
นะนะนะ กันได้กันได้แก
ใจที่คืออยู่ใกล้ใคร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 เรียบร้อย
ใจชนะแล้วใจเข้าแล้ว
ใจอยู่ใกล้ใครใจก็แบบระหว่างเลนนั้นใจจะได้อยู่ไกลๆคนอื่นเข้าใจป่ะ
อือฮะ
เฮ้ยรอบรอบรอบเท่าไหร่ หนึ่งศูนย์เก้า
ใช่
หรือเจ็ดสิบแปด
แต่ใจมองไม่เห็นว่าใจเลขอะไร
ทำไมอ่ะอ๋อไหนจะปาดูให้
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ไหนดูดิ ซื้อหวยไม่ได้ปาซื้อหวยหนึ่งเจ็ดแปดกันหนึ่งนี่ก็เฮ้ยอยู่ใกล้กัน
กันได้กันได้แก
ใจอยู่ใกล้พระ งามงอกแล้วเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปอยู่ข้างในใจไปอยู่ข้างในใจไปอยู่ข้างในใจ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ๋อ ไปเข้าไป ผมไม่เข้าใกล้กันด้วย
มันเห็นมีดในใจ
แล้วจะเห็นบ้าป่ะจะเห็นบ้าป่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
ใครโดนเก็บบ้างรอบนี้
เฮ้ยป้าใจใจว่าใจเห็นเลขแล้ว
ร้อยเจ็ดแปดเพื่อ
สี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้า มันใจสี่หนึ่งเก้า
ใจก็ซื้อดิลอตเตอรี่อ่ะฝากป้าซื้อได้
กันกันตะแก
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
งามไส้แล้วงามไส้แล้วไม่ได้
ไอ้ ไอ้ ไอ
โอ้
้
ยป้าเฮ้ยป้ารอดว่ะใจรอด
ใจรอดใจรอด
โอเค
เย้
มีตายกี่คนน่ะ
เดี๋ยวตายเยอะ ว้าวมีคนหนึ่งตายแล้วเห็นปะข้างหน้าเลยอะ
ตื่นเต้น
เย้
ผ่านแล้วดิผ่านแล้วดิเออ
ต่อไปเป็นตีอ่ะตีกันอ่ะ
โอเคโอเคเราอยู่ด้วยกันใจแต่เราห้ามตีกันเนี่ย
ใช่เราก็อย่าเพิ่งถือกระบองดิ
ไม่แต่ป๊าป๊าไม่เห็นอยู่ใกล้ใครมันก็ตีป๊าได้ป๊าอยู่ไกลมาก
มันตีได้มันตีได้คือถ้า ไม้กระบองมันโดนนิดเดียวก็
ไม่แต่มันวิ่งตามป๊าป๊าที่ป๊าดูมันไกลป๊าป๊ามากเลย
ปิวแล้ว
เฮ้ยเอาเป็นว่าหนีก่อน
ป้าเราอยู่บนผู้คุมได้นะ
หนีก่อน จริงเหรอไม่ป๊าไม่อยู่ด้วยป๊าไม่อยู่ใกล้ใครเอาง่าย
แต่ใจมีมีดอ่ะ
ใจไม่ เอาแสดงว่าใจมีของแร่คนอื่นเหรอ แร่เงี้ย
มีดปลอม มีดเพนกวิน เพราะเห็นใจว่าใจอยู่ตรงเนี้ย
เอาละเอาที่ยี่สิบของอยู่ต้องหาหลบเลย ไม่ถ่ายผมใจหลบเลย
ใจหลบอยู่ตรงนี้ไปอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่ไหนวะ
หลังผู้คุมอ่ะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า เอออันนี้ก็อันนี้ก็
ป๊าป๊าเห็นใจว่าที่ใจอยู่ได้เด็กไอ้กระโดดอยู่อะเห็นปะ
เออเออเออเห็นแล้ว
เฮ้ยมันมีตัวมา
เฮ้ยเชื่อเอา
ป้า
ใจโดนจริง
อ้าวว้าวมันกำลังตามอ่ะโอเคมันมันไม่ตาม
ไม่ใจหายใจ ถึงต้องมาดูที่ตาว่าเทพ
ป้า มันตามใช่ไหม
ก็ใจโดดเด่นเหลือเกินคนอื่นเขาเห็นใจเป็นเพนกวินไหมล่ะ
ใช่
เออแล้วต้องตัวเทพเหรอเป็นเพนกวินได้ต้องเติม
เติม Robux ห้าสิบห้าบาท
อืม ไกลไปไกลๆอย่าเอาเอาศัตรูหาวะ ไปไกล
มันไม่รู้หรอก
ๆเออวิ่งอย่ามาไกลกว่านะแล้ววิ่งแบบอ้วนๆน่ะ วิ่งแบบตุ้ยนุ้ยเลยดิอึ๊กอึ๊กอึ๊กก็วิ่งไม่ได้ทันเลยอ่ะดูดิ ไม่ใจอยู่ที่คนหรือวิ่งคนไง
ตามใจอยู่เหรอไม่ตามแล้วไม่ตาม
ไอ้เกมนี้ปลาไม่อยู่ไหนปลาหลบหลังที่คุมอย่างเดียวเลย
มันดีใจอะดิ
ที่เหลือไม่กี่คนเองใจตายเยอะใส่ยังห้าวันจะบอกเหลือเราแค่ไม่เลยปลาปลาเห็นแค่ รวมใจสี่เองนะ ใจเหลือห้าคนเรา
ใช่ห้าห้า หมดเวลา
เรารู้ได้ไงว่าเหลือกี่คนอ่ะ แล้วปลาก็ทำเติมด้วย
นับดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
อุ้ยเราสักคนแหละต้องเป็นแชมป์เราต้องได้เงินรางวัลแต่งานนี้ไม่เห็นมีเงินรางวัลเลย
ข้างบนน่ะป๊าโอ้สิบล้าน
ดูได้ไงอ่ะ
ดูข้างบนดิสิบเอ็มอ่ะ
เฮ้ยรวยแล้ววันนี้พ่อลูกรวยกันแน่นอน
สะพานแก้วป๊าป๊า ดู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 
ไม่แล้วคือเราไงต้องไปตอนกระโดดอ๋อตัวจะจำเหรอ
ใช่ต้องไป ตาม
แล้วไงต่อ
อันนี้ปะนี่นี่อันนี้ใช่ เอออ่า อันไหนต่อลืม
ลืมเหมือนกัน
อันนี้ปะ ข้างหน้า
โหทำไมไม่ช่วยกันจำตอนแรกอ่ะ เอ้ากระโดดพลาดออกไปแล้วไงดูใจใจไง
ป้า ดูดูดู
ดูไงอ่ะ
กดไออันอันเทาๆอ่ะ อืมอันไหนอ่ะ
โอ้ปลาไม่น่าพลาดเลยกระโดดพืช
มันจะมีขึ้นอีกปะ เดินไปดิ
เออวะ เมื่อกี้เราก็ลืมแค่มือว่ะ เฮ้ยแต่ปลาเก่งนะจริง เราไปเจอบ่อยที่เลยว่ามันจะนำแล้วป่ะ ยูโกยูโก ภาษาไทยเหรอ
เอ
ไปไปไปใจเร็ว
อ
ห้ามตกด้วยนะ
แต่ว่าอีกอันนึงฝั่งนึง
ไปไหน
เออเองก็ไปดิ
เฮ้ยคนไปทางทางการเร็ว ไปไปไปเร็ว
ไปไหน
ขับรถไฟไปไปไหนไปไหน
แต่ถ้ามันไม่ทันก็ไม่ได้อ่ะ
ไปตรง
ว้า ฟ้า เจ็บเลย
ก็คือไม่มีที่หนึ่งแต่อันนี้ก็ถือว่าเราได้หนึ่งในห้าแล้วกันเพราะว่าจริงมันต้องถึงแชมป์ให้ได้
ใช่
โหมันมากแต่ในคลิปนี้ยาวแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นอันนี้ใหม่ทีจำไว้สนุกดี
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ก็
จบไปเท่านี้
โคตรมันป๊าป๊ารู้สึกว่าตั้งแต่เล่น อะไรนะ Roblox กับเจเจมาป๊าว่าอันนี้มันที่สุดละเออโอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะจบไปเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ขวัญใจroblox กันด้วย ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผม
ใช่ อยากให้ไลค์ให้ทำอะไรก็บอกได้เลยทุกคนแล้วเราเข้าไปกันใหม่
โกโจโกโจ โกโจ
โจโจ
ว้าว
โจโจคืออะไร
ว้าว